สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวร้าน Starbucks Reserve Roastery นะคะ ร้านนี้นะคะจริงๆอ่ะสามารถมาได้โดยที่มามาจากเมโทรนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์ National Museum นะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกค่ะ เราเลยต้องนั่งดีดี้มานะคะ ลงดีดี้นะคะ ก็ต้องเดินมาหน่อยนะคะ ฝนก็ตกสงสารเด็กๆนะคะ แต่พอดีว่ารถเข็นของเราเป็นแบบว่ากันฝนได้นะคะ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยก็เดินมากันนะคะ
ก็แบบว่าเป็นแบบกันฝน ให้เด็กนั่งสองคน ที่เอาร่มมาเผื่อโชคดีมากเลย ที่เรามาเจอที่สตาร์บัค
เข้ามาในร้านแล้วนะคะ โอ้โห ใหญ่อลังการมากเลยค่ะ จะบอกว่าที่เนี่ยนะคะ เป็นสตาร์บัคที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกนะคะ ตอนนี้มีอเมริกาแซงไปแล้วค่ะ ตอนแรกก็เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ตอนนี้ตกมาที่อันดับสองนะคะ พวกเบเกอรี่กับกาแฟที่นี่นะคะ ก็จะมีให้เลือกเมนูเยอะมากกว่าสาขาปกตินะคะ อันนี้เรามาลองชิมดูแล้ว โอ้โห กาแฟที่นี่อร่อยมาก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 จริงๆค่ะ นุ่มละมุนลิ้นมากค่ะ เหมือนบาริสต้าที่นี่เขาโดน train มาอย่างดีเลยนะคะ แล้วส่วนนี้นะคะเป็นตัวโรงงานคั่วกาแฟนะคะ โรงงานคั่วไอ้ถังคั่วกาแฟเนี่ยมันใหญ่มากถึงเท่ากับตึกสองชั้นเลยนะคะ
ยอดหอมด้วย
นี่ค่ะได้แล้วนะคะ กาแฟของเราหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ แล้วจะบอกว่ารสชาติเนี่ยอร่อยมากนะคะ ใครที่ได้มีโอกาสมาเซี่ยงไฮ้นะคะ ต้องแวะมาที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ลองมาชิมกาแฟที่นี่นะคะ เป็นบุญปากมากเลยค่ะ รู้สึกว่าอร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆค่ะ มันหอมละมุนลิ้น แล้วก็รสชาติมันมันนวลไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาให้น้องณดาพาทัวร์โรงงานนะคะ
นี่เป็นโรงงานผลิตกาแฟนะ
ของสตาร์บัค
อัน ใช่สตาร์บัคที่เซี่ยงไฮ้อืม
แล้วดาเห็นอะไรบ้างอะ
หนูเห็นการคั่วเมล็ดกาแฟก็คือไอลานหมุนๆตรงนั้น
อืมเขาไม่ใช้คนคั่วเนาะ
แล้ว อืม แล้วตรงนั้นก็คืออะไรก็ไม่น่าจะเป็นสายพานแล้วก็มีถุงเก็บด้วย
ใช่สายพานลำเลียง
เดี๋ยวหนูพาไปดูข้างล่างนะ แต่ว่าเราก็ต้องดูข้างบนก่อน ให้มันรู้ว่ามันทำยังไงได้บ้าง
อ่าครับ
เอาไปไป ที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือเราเขาจะเอากาแฟไปใส่ในถุง ในถุงเนี่ยเขาจะเอาเอากาแฟไปใส่ในถุงเขาจะกินถุงเข้าไปก่อนแล้วก็ใส่กาแฟลงไป เดี๋ยวดู มันก็ดูไม่ค่อยเข้าใจนะ เออหนูงงจังเลย งงจังนะเนี่ย หรือไม่ก็เป็นอย่างนั้น มันจะเป็นอย่างนี้ เราก็ไปต่ออีกอันนึงเอ้ยโอ้ยเบอร์เบอร์ นี่มันก็ลำเลียงไปลำเลียงลำเลียง โอ้ ว้ายทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะเครื่องทำเมล็ดกาแฟ ให้ที่เห็นเป็นเทปก็คือให้มันปิดแล้ว เทปนั่นไม่รู้ว่ามันเป็นเทปหรือว่ามันเป็นอะไรนะหนูก็ไม่รู้เลย แต่ว่าเราจะลงไปข้างล่างพาไปดูอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันตอนลงข้างล่าง นี่ อันนี้มันจะลำเลียงมาตรงนี้ นี่ ไปตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ อันนี้เรายังอยู่ตรงบันไดอยู่นะ มันก็จะเข้าไปในเครื่องนั้นเออเราเข้าไปในเครื่องนั้นก่อน เออ เออ นี่นี่นี่เราก็จะเข้าไปในเครื่องนั้น เข้าไปในเครื่อง นี่ อืม ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนอีกฝั่งนึงโอ้ นี่ เขาจะเอามาใส่กล่องแล้วตรงนั้นก็เป็นเทปพันเทปเนี่ย จบการทัวร์การทำเมล็ดกาแฟ
ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย